สวัสดีครับคุณรางวัลแด่คนช่างฝันบอกว่าอยากทราบว่าเวลาหมาโดนยาเบื่อยังไม่สามารถหาหมอได้ควรทำยังไงครับคือในเรื่องของยาเบื่อนี่จริงๆหมอเคยทำไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ยาเบื่อเนี่ยเอาเรียกว่าเป็นสารพิษแล้วกันเนาะมันจะมีอยู่ประมาณ สองประเภทใหญ่ๆก็แล้วกันนะครับประเภทแรกคือประเภทที่ ห้ามทำให้อาเจียน นะครับเช่น น้ำยาล้างห้องน้ำนะพวกเป็ดพวกห่านพวกอะไรพวกนี้นะครับวิกซออะไรพวกนี้ คือน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกรดไฮโดรคลอริก นะครับเวลาที่น้องหมาหรือคนกินเข้าไปเนี่ยถ้าทำให้อาเจียนเนี่ยมันก็จะกัดลำไส้ มันจะกัดหลอดอาหารเนี่ยนะครับเป็นแผลแล้วก็เน่าแล้วก็สามารถเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ ถ้าในสัตว์ก็วางยาสลบนะครับแล้วก็ล้างท้องนะครับแล้วก็ให้กินผงถ่านอะไรพวกนี้นะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นสารพิษที่ต้องทำให้อาเจียนนะครับเช่นเมทโทมิล แลนเนตนะครับแลนเนตยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้กินเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถทำให้เขาอาเจียนออกมาได้นะครับ ยาหรือว่าสารพิษตัวนั้นเนี่ยยังไม่ทันดูดซึมเนี่ยมันก็จะลดนะครับแต่ว่าสารพิษพวกนี้มันจะไม่ระคายเคืองทางเดินอาหาร มันจะกระตุ้นให้อาเจียนได้เพราะฉะนั้นถ้าหมอรู้สาเหตุปั๊บมาถึงปั๊บหมอก็ให้ยากระตุ้นการอาเจียนนะครับแล้วก็ล้างท้องแล้วก็ดูดซึม เอาสารพิษที่ยังคงค้างอยู่ในกระเพาะออกแล้วก็ให้ยาเข้าไปต้านถ้าสารพิษบางตัวมียาต้านเช่นพวกออร์แกโนฟอสเฟตนะครับมันจะมียาเข้าไปต้านนะครับออร์แกโนฟอสเฟตก็เป็นกลุ่มยาฆ่าแมลงอีกชนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่า โดนยาเบื่อต้องดูว่าเนี่ยโดนอะไร นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเพราะว่าอาการของการโดนยาเบื่อเนี่ย นะฮะมันเหมือนกับอาการอีกหลายๆโรค โรคแรกเลยคือหมาบ้า นะอาการโดนยาเบื่อเหมือนหมาบ้ามาก อันที่สองก็คือภาวะไข้น้ำนม นะครับในกรณีที่เป็นแม่หมา นะฮะคลอดลูกมาได้สัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยเราลูกดูดนมเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วถ้าแม่หมาเป็นหมาที่ไม่ได้กินอาหารเม็ด ไม่ได้กินอาหารที่ดีเนี่ยเขาจะมีแคลเซียมในเลือดต่ำมีน้ำตาลในเลือดต่ำเขาจะมีอาการชัก นะครับเหมือนหมาโดนยาเบื่อเลยนะครับชักชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านคุณพ่อคุณแม่นึกว่าหมาโดนยาเบื่อวันนี้โอ้โหหมอเคย ตอนรักษาตอนนั้นจบใหม่ๆนะแต่เรามั่นใจไงเพราะว่าเราเห็นนมนะแล้วก็ถามว่าเพิ่งคลอดลูก แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคิดว่าโดนยาเบื่อโอ้โหอันนี้เถียงกันเลยนะแบบเอายังไงดีเพราะมันคนละทางเลย นะครับถ้าโดนยาเบื่อนี่รักษาอีกทางหนึ่งเลยนะถ้าเป็นไข้น้ำนมหนึ่งก็รักษาอีกทางหนึ่ง นะครับตอนนั้นหมอตัดสินใจว่าต้องเชื่อหมอนะถ้าไม่เชื่อหมอก็หมอก็ไม่สามารถรักษาให้ได้ เพราะว่าหมอมั่นใจว่ามันเป็นภาวะไข้น้ำนมนะครับหลังจากรักษาไปชั่วโมงหนึ่งโอ้โหหมาหายเลยเจ้าของแบบ ศรัทธาเลยตอนนั้นนะครับเป็นลูกค้าประจำกันไปเลย มันมีอาการที่ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ ทุกอย่างถึงต้องมาหาหมอเพราะว่าหมอจะมีประสบการณ์แล้วก็แยกแยะโรคให้นะแต่ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นยาเบื่อเลยนะครับเห็นเป็นยาเบื่อเลย นะ แล้วเป็นชนิดที่ทำให้อาเจียนได้ก็ต้องหาวิธีทำให้เขาอาเจียน นะครับวิธีแรกก็คือการป้อนเกลือแกง นะครับ เกลือเข้มข้นนะครับมันจะกระตุ้นให้น้องหมาอาเจียนได้ นะครับการล้วงคอ นะถ้าเห็นไปกินเลยนะการล้วงคอเนี่ยหมอว่ามันไม่รู้มันจะเหมาะสมหรือเปล่า เนาะมือเราฟันหมาจะกัดเราหรือเปล่า นะครับ การตอกไข่ก็ทำให้น้องหมาเจียนนะครับกินไข่เข้าไปคลื่นไส้ นะครับแต่จังหวะที่ ทำ นะครับ ถ้าช้าไปหาหมอไม่ทันก็เสียชีวิตจริงๆเรื่องของสารพิษนะครับมันขึ้นอยู่กับโดสด้วยขึ้นอยู่กับปริมาณที่น้องได้รับถ้าได้รับน้อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปหาหมอได้ทันถ้าได้รับมากๆทันทีเนี่ยบางยามันไม่เกิน5นาที นะครับเหมือนสมัยก่อนที่หมอเลี้ยงหมาแล้วก็หมาของหมอเนี่ยก็ตามหมอไปที่ตลาดตอนนั้นเขาก็มีการวางยาเบื่อหมาน่าจะเป็นสติ๊กนินนะครับสติ๊กนิน เขาก็เอาเนื้อนะคลุกสติ๊กนินแล้วก็ไปโยนให้หมาหมากินปั๊บไม่ถึง5นาทีชักแล้วก็เสียชีวิตเลยอันเนี้ย มันก็แก้ไม่ทันนะครับ คือกระตุ้นให้อาเจียนสำหรับ ยาเบื่อหรือสารพิษที่ให้อาเจียนได้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าอะไรที่มันอาเจียนได้หรือไม่ได้แต่ถ้าเป็นชนิดที่อาเจียนไม่ได้นะครับเช่นยาล้างห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับเป็ดหรือว่าสารเคมีที่มันระคายเคืองมันกัดก่อนต้องมาพบหมออย่างเร็วเลยนะครับจริงๆแล้วยาเบื่อเนี่ยหมอว่า มันต้องหาให้ได้อะฮะต้องหาหมอให้ได้ถ้าหาหมอไม่ได้มันตาย นะมันไม่มีวิธีพยาบาลเบื้องต้นเลยนอกจากว่าเนี่ยดูว่าถ้าเกิดทำให้อาเจียนได้ก็ทำให้อาเจียน นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ตอกไข่มาเนี่ยไข่เลอะตัวแต่ว่าหมาเสียชีวิตเนื่องจากว่าเราไปเสียเวลานะครับแล้ว ตอกไข่ใส่ปากเนี่ยหมาบางทีหมามันไม่กลืนเพราะช่วงนั้นมันกำลังชักหรือว่ามันก็อาจจะมีการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีแยกให้ได้ก่อนว่าเกิดจากยาเบื่อจริงๆนะครับรีบใส่มอเตอร์ไซค์เลยนะซาเล้งรถยนต์รีบหาหมอดีสุดนะครับ พร้อมซองหรือชนิดของสียาเบื่อที่น้องหมากินเข้าไป อันที่สองก็คือว่า <coughs> ต้องดูด้วยว่าน้องหมามีโอกาสเป็นโรคอื่นด้วยไหมนะครับเช่นอาจจะเป็นแค่หัดสุนัขแล้วชักหน้าปากนะฮะ อาจจะเป็นแค่น้ำนมไหมนะครับหรือว่าอาจจะมีภาวะอื่นๆหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเป็น เรื่องของภาวะอาการทางสมองไหมที่มีอาการชัก นะครับเพราะทุกคนเข้าใจว่ายาเบื่อน้องจะต้องชักเกร็งนะครับมันแล้วแต่ชนิดยานะครับถ้าเป็นยาอย่างถ้าเป็นยาเบื่อหนูนะครับกลุ่มวาฟารินหรือคูมารินที่เป็นเม็ดสีฟ้าๆหรือเม็ดสีชมพูเนี่ยอันนี้เนี่ย อาการที่น้องหมาจะโชว์ให้เราเห็นเนี่ยก็ต่อเมื่อได้กินยาไปแล้วประมาณสัก7วัน ซึ่งทำอะไรไม่ทันนะครับถ้าเห็นว่าไปกินยาเบื่อหนูปั๊บไอเนี้ยมารักษาที่หมอเนี่ยหมอมียาต้าน นะครับก็คือล้างท้อง นะครับให้ยาเข้าไปช่วยดูดซับเร่งการขับออกแล้วก็ให้ยาต้านอันนี้น้องหมาน้องแมวรอด นะครับอันนี้ยาเบื่อหนูกลุ่มวาฟารินคูมารินนะฮะ ที่มันกินแล้วหนูไม่ได้ตายทันทีอ่ะไปตายที่รังอีก 6-7 วันนะครับเพราะฉะนั้นกว่าแสดงอาการโรคที่เกิดจากยาเบื่อหนูกลุ่มนี้นะจะมีเลือดออก เลือดออกปากเลือดออกจมูกเลือดออกก้นนะครับซึ่งถ้าเห็นอย่างเงี้ยรักษาไม่ทัน แต่ถ้าเห็นไปกินปั๊บอย่างเงี้ยรักษาทัน โอเคไหมนี่คือยาเบื่อหนูนะแต่ถ้ายาเบื่อประเภทอื่นก็ต้องดูกันไปแต่ดีที่สุดคืออย่าปล่อยให้น้องหมาไปกิน นะครับดูแลน้องหมาเนี่ยดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคน ไม่ชอบหมาแล้วไปโยนให้หมากินไปเบื่อเนี่ย มันเป็นเรื่องอันตราย นะครับในคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฐมพยาบาลในเบื้องต้นได้ นะครับก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะครับก็คือต้องมาหาหมอเพื่อที่จะทำการล้างท้องนะครับลดการดูดซึมเร่งการขับออกแล้วก็ถ้าบางตัวมันมียาต้านโดยตรงก็ให้ยาเข้าไปต้านนะครับซึ่งมันก็มีไม่กี่ตัวนะบางตัวก็ไม่มียาต้านต้องรักษาตามอาการนะครับในคนก็เหมือนกันในคนถ้ากินมากๆก็ไม่ไปไม่ทันนะครับหรือกินยาฆ่าหญ้านะครับพวกกรัมม็อกโซนพวกอะไรพวกนี้มันเป็นสารเคมีที่ดูดซึม นะครับบางคนไส้เน่าเนี่ยที่เขาเรียกว่าไส้เน่าก็คือทางเดินอาหารมันจะถูกกัดกร่อนแล้วมันก็จะเป็นเนื้อตายแล้วมันก็จะเน่าบางตัวบางคนล้างท้องได้นะแต่ว่าสารพิษที่ดูดซึมไปแล้วเนี่ยก็ 3-4 วัน ไส้เน่าอะไรเนี้ยสารพิษในร่างกายก็เสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้น ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะเรื่องของสารพิษยาฆ่าแมลงเคมีเนี่ยเอาไว้ให้ห่างหมอเอาไว้ให้หว่างห่างหมาห่างแมวนะครับจะเบื่อนงเบื่อหนูอะไรก็ดูหมานิดนึง นะไม่งั้นเนี่ยมัน ไม่มีวิธีที่จะแบบดีๆเป๊ะๆเลยต้องมาพบหมออย่างเดียวนะ